สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมาติวnetworking กันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 เรื่องเนาะสำหรับ EP นี้ อันแรกก็คือ Introduction เนาะ 1.1 การสื่อสารด้วยข้อมูลหรือว่า Data Communicate เนี่ย ก็คือการแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลระหว่างอุปกรณ์สื่อสาร โดยคุณสมบัติเนี่ยก็ต้องมี delivery accuracy แล้วก็ timeliness องค์ประกอบของการสื่อสารเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 5 อย่างด้วยกันก็คือ 1 ก็คือ message ก็คือข้อความที่จะส่ง 2 ก็คือผู้ส่ง 3 ก็คือผู้รับ 4 ก็คือสื่อ 5 ก็คือโปรโตคอลหรือว่ากฎของการที่จะส่งข้อมูล ทิศทางการสื่อสารเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 อันก็คือทางเดียวหรือว่า simplex เนี่ยก็คือเป็นการส่งหรือว่ารับอย่างเดียว อย่างเช่นเราส่งข้อความไปที่รายการทีวี ก็จะเป็นการส่งอย่างเดียวเขาไม่ได้ตอบรับอะไรกลับมา ทางใดทางหนึ่งหรือว่า half duplex เนี่ยก็คืออย่างเช่นการที่เราวอหากัน เราจะไม่สามารถวอพร้อมกันได้ มันจะส่งรับทีละรอบกัน แล้วก็แบบ 2 ทางหรือว่า full duplex เนี่ยก็คือการที่เราสวนกันได้ทันที อย่างเช่นการโทรศัพท์ 1.2 เครือข่าย Network เนี่ยก็จะมีประเภทการเชื่อมโยง ประเภทการเชื่อมโยงเนี่ยก็จะมี 2 อย่างก็คือแบบ point to point ก็คือสายเดียวระหว่าง 2 โหนด สายเดียวระหว่าง 2 โหนด แบบ multi point ก็คือหลายโหนดในเส้นเดียว การเชื่อมโยงเครือข่ายหรือว่า topology เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 4 อย่างใหญ่ ๆ ก็คือแบบที่ 1 ก็คือ mesh mesh เนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ point to point n node ก็คือจำนวนเครื่องจะใช้สายทั้งหมด n วงเล็บ n ลบ1ส่วน2แล้วก็จะมีพอร์ตเนี่ยเท่ากับ n ลบ1หมายความว่าอย่างไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้มีทั้งหมด 5 เครื่องก็คือ 5 โหนด ก็จะมีสาย 5 คูณ5ลบ1ส่วน2ก็คือ 10 เส้น แล้วก็มีพอร์ตที่ส่งออกไปเนี่ย 4 ช่องก็เช่น 1 2 3 4 1 2 3 4 แบบ star ก็คือจะมีโหนดศูนย์กลางเรียกว่า hub ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ point to point เหมือนกัน โดย hub เนี่ยจะเป็นศูนย์กลางในการส่งข้อมูล เพราะฉะนั้นจะต้องผ่าน hub ก่อนเสมอ แล้ว hub ก็จะส่งข้อมูลไปปลายทาง แล้วก็จะมีสายตามจำนวนเครื่อง อย่างอันนี้มี 4 เครื่องก็มี 4 สาย แบบ bus ก็เป็นการเชื่อมต่อแบบ multi point ทุกโหนดเนี่ยจะเชื่อมต่อสาย bus หรือว่าเรียกว่า backbone เนาะ อย่างเช่นเคเบิลอันนี้ ก็อันนี้มีเนี่ย1 2 3 4 4 โหนดใช้สายเดียว แบบ ring ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ point to point ก็คือโหนดหนึ่งเนี่ยเชื่อมโหนดใกล้อีก 2 โหนด อย่างเช่น เครื่องนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับเครื่องนี้กับเครื่องนี้ เครื่องนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับเครื่องนี้กับเครื่องนี้ ส่งต่อกันเป็นทอดๆผ่าน repeater ประเภทของเครือข่ายจะแบ่งเป็น 3 อย่างก็คือ LAN หรือว่า local ก็คือเครือข่ายอุปกรณ์ที่ไม่ไกลกันมากนัก ใช้ในองค์กรอย่างเช่นสายแลนที่เราเห็นกัน MAN Metropolitan Area Network ก็คือจะเป็นแบบครอบคลุมเมืองก็คืออย่างเช่น สายเคเบิลทีวีหรือว่าวิทยุ WAN ก็คือ Wide Area ก็คือเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ระยะไกลทั่วโลกทั่วทวีป 1.3 อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือระบบเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เกิดจากเครือข่ายขนาดย่อยเชื่อมต่อกัน โดยจริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่มีเจ้าของ แต่ว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือว่า Internet Service Provider จะคอยจัดสรร address ให้ โดยจะแบ่งเป็น 4 ระดับก็คือแบบ local ก็คือท้องถิ่น regional ก็คือแบบภูมิภาค national ก็คือประเทศ international ก็คือระหว่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นกราฟของอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็ NAP เนี่ยก็คือ Network Access Protection ก็คือการที่ป้องกันการเข้าถึงการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเอง โปรโตคอล โปรโตคอลคืออะไร ก็คือข้อกำหนดหรือว่ากฎของการสื่อสาร โดยก็จะกำหนด syntax ของรูปแบบของโปรโตคอล semantic ก็คือความหมายของ syntax อันนั้น timing ก็คือว่าจะส่งเมื่อไหร่ ส่งตอนไหน แล้วก็จะส่งด้วยระยะเวลาเท่าไหร่เนาะ when กับ what Standard ก็คือมาตรฐานของอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนั้น ก็จะแบบมี 2 อย่างก็คือแบบ de facto ก็คือเกิดจากการยอมรับของคนทั่วไป de jure ก็คือการที่ผ่านจากกฎหมายแล้ว แล้วก็จะมี RFC ก็คือ Request for Comment จะเป็นเอกสารที่ผ่านการพิจารณาจากผู้ทรงคุณวุฒิที่เผยแพร่ได้ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่เรียกว่า draft จะเป็นแค่ร่างก็เป็นพวกกฎอะไรต่างๆของอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็องค์กรที่กำหนดการมาตรฐานของอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็จะยกตัวอย่างมาหนึ่งอันก็คือ ISO ISO เนี่ยก็คือ International Organization for Standardization โอเค ต่อไปก็คือ Network Model เรื่องที่ 2 เนาะ ก็จะแบ่งเป็น 1 ก็คือ Layered Task หรือว่าการทำงานแบบลำดับชั้น อย่างอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างของการส่งจดหมายแบบลำดับชั้นเนาะ ก็ผู้ส่งก็คือสมมติว่าเราเขียนจดหมายแล้วเราก็ใส่ซองจดหมาย แล้วก็เอาไปใส่ไว้ที่ตู้จดหมาย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะตู้จดหมายเนี่ยเขาก็จะเอาออกมาจากตู้จดหมายเนาะ เอาจดหมายออกมาจากตู้จดหมายไปที่ไปรษณีย์ จดหมายเนี่ยก็ถูกนำส่งโดยขนส่งไปที่ตู้ไปรษณีย์ เสร็จแล้วพัสดุเนี่ยก็จะไปถึงที่ปลายทางเนาะ เสร็จแล้วจดหมายเนี่ยก็จะถูกนำส่งไปที่จากพนักงานขนส่งเนี่ยมาที่ตู้ไปรษณีย์ของอีกสถานที่หนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาไอ้ตู้ไปรษณีย์เนี่ยเออไม่ไปไปรษณีย์เนี่ยเขาก็จะทำการส่งจดหมายไปที่ตู้จดหมายของปลายทางก็คืออันนี้เสร็จแล้วจดหมายเนี่ยก็จะถูกหยิบไปจากผู้รับเนาะแล้วก็เอาออกจากซองจดหมายแล้วก็อ่านมันก็คือเป็นผู้รับ อันนี้ก็คือจะเป็นการทำงานแบบลำดับชั้นก็คือทำงานแบบตามลำดับขั้นตอนอะไรประมาณนั้น 2.2 ก็คือแบบจำลองอินเทอร์เน็ตหรือว่า TCP/IP เนาะที่เราจะต้องเรียนกัน มันก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 layer ด้วยกันก็คือ 1 Physical Layer 2 Data Link Layer 3 Network Layer 4 Transport Layer 5 Application Layer เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าอันนี้มันคืออะไรบ้าง การที่เราจะใช้แบบจำลองแบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะเรียกว่า peer to peer process ก็คือจะเป็นมีการสื่อสารระหว่าง layer โดยแต่ละ layer เนี่ยมันก็จะมีโปรโตคอลหรือว่ามีกฎของตัวเองเนาะ แล้วมันก็จะคุยกันรู้เรื่องแค่ layer layer นั้น อย่างเช่นอันนี้ก็คือ physical กับ physical data link กับ data link network network เนี่ย transport application คุยกันรู้เรื่องแค่ใน layer นั้นๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมการทำงานคร่าวๆของ peer to peer process หรือว่าแบบจำลองอินเทอร์เน็ตทั้งอันอันนี้เนาะ ก็คือจะมีเครื่องส่งมาแล้วก็อันนี้ layer application เนาะ นี่ layer application ก็จะคุยกันระหว่าง layer แล้วก็จะมี header แปะไว้เพื่อให้รู้ว่าเออมันเป็นของอันไหนอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือน ID ในการบอกของ layer นั้นๆเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเรียนกันในอันต่อไป แล้วก็อันนี้ application layer มันก็จะลงมาเป็นtransport layer อันนี้ก็จะมี header เหมือนกัน แล้วก็ transport layer เนี่ยก็จะลงมาเป็นnetwork layer อ่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมี header เหมือนกัน แล้วก็มาที่อันที่ต่อไปก็คือ data link layer data link layer เนี่ยเขาจะเรียกว่ามันจะเป็นเฟรมที่เก็บทั้ง header แล้วก็ tail เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น tail โดยที่ไอ data ของ network เนี่ยมันจะรวม 3 4 5 เนี่ยมาเป็นก้อน แล้วก็แปะ header มา แล้วก็ค่อยลงมาอันนี้ แล้วไอ้ data 3 อันนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น data 2 อันนี้ใน data link แล้วก็แปะ header กับ tail ไว้เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นของอันไหน เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาแปลงเป็นเลขบิตใน layer ของ physical layer แปลงเป็นเลขบิตเนี่ย เลขบิตมันก็จะสามารถแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าได้ สัญญาณไฟฟ้าก็คือแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะแปลงกลับ แปลงกลับไปเรื่อยๆ แล้วก็แปะหัวแปะท้าย แล้วก็ตรวจสอบว่ามันถูกต้องไหมแบบตรงตรงกันไหมแบบกับที่มันแปะแปะกันมา อะไรประมาณนั้น หน้าที่แต่ละ layer อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน 1 ก็คือ physical physical เนี่ยจะเป็น layer ล่างสุดส่งข้อมูลจากบิตให้กลายเป็นสื่อเนาะ ก็อย่างที่เราบอกไปก็คือว่ามันมาจาก Data Link Layer แล้วมันก็จะเป็น bit pattern แบบนี้ก็คือเป็นเลขฐาน 2 มันก็จะแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วก็แปลงสัญญาณไฟฟ้าพอไปถึงผู้รับปุ๊บ มันก็จะแปลงจากบิตเนี่ยกลับไปเป็น เออ มันก็จะแปลงจากสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นบิต เป็นเลขฐาน 2 แล้วก็ค่อยส่งข้อมูลให้ Data Link Layer ต่อไป คุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือมันจะใช้ในการกำหนดคุณสมบัติอินเทอร์เฟซที่จะใช้ในการสื่อสาร สร้างข้อกำหนดการเปลี่ยนแปลงจากบิตกลายเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วก็กำหนดอัตราการส่งข้อมูลในแต่ละวินาทีกำหนดสัญญาณนาฬิกาหรือว่า clock เนี่ยของผู้รับผู้ส่งให้ตรงกัน ต่อไป 2 ก็คือ layer data link เนาะ มันจะเป็นการรับข้อมูลจาก layer network แล้วก็เอามาแบ่งออกเป็นเฟรมอย่างที่เราบอก อันนี้ก็เป็นเฟรม แล้วก็กำหนด physical address ตัวนี้คือ address นะ แล้วก็เพิ่มไปที่ header ก็คือตรงนี้ แล้วก็จะมีการ flow control แล้วก็ access control flow control ก็คือควบคุมอัตราการไหล ควบคุมอัตราการเข้าถึงเนาะ แล้วก็มีการควบคุม error control หรือว่าอัตราควบคุมการผิดพลาดด้วยการเช็ค trailer หรือว่าเช็คหางก็คือตัวนี้ก่อนส่งให้ layer network ก็คือนี้มันจะมาผู้ส่งส่งมาเป็น network layer แล้วก็มาถึง data link layer มันก็จะแปะ header ไว้แล้วก็แปะ trailer ไว้ตรวจสอบความผิดพลาดของ data อะไรก็ว่าไป แล้วก็ค่อยส่งให้ physical layer ก็คืออันนี้ แล้วมันก็จะส่งกลับมา data link layer เนี่ย ก็จะต้องแปะ header กับ trailer เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่ามันมีตรวจสอบการผิดพลาด แล้วก็การที่จะส่งข้อมูลอันนี้เนี่ย เขาจะเรียกกันว่า hop to hop delivery หรือว่า node to node ก็คือจะส่งจาก node หนึ่งไปถึง node หนึ่งเนาะ ไม่มีการส่งแบบว่าข้าม node ก็อธิบายด้วยได้ด้วยรูปนี้เนาะ แล้วก็อย่างเช่นอันนี้เนี่ย เขาจะส่งข้อมูลจาก port ที่ 10 เนี่ย ไป port ที่ 87 เนี่ย 10 ไป 87 เราก็จะมีการเขียน Data Link แบบนี้ได้ก็คือเขียน trailer ไว้ก่อน แล้วก็ข้อมูลอะไรไม่รู้อยู่ข้างใน แล้วก็เขียนแปะเอาไว้ว่าจุดเริ่มต้นที่เราจะส่งเนี่ย หรือว่า source address เนี่ยคืออะไร แล้วก็จุดสิ้นสุดที่เราจะส่งเนี่ยคืออะไร ก็คือ 87 destination เนี่ย แล้วมันก็สมมุติว่ามันมีหลายข้อมูล มันมีหลายเครื่องเนาะ เวลามันส่งเนี่ย มันก็จะส่งเสร็จแล้วมันก็จะเช็คว่า เออ destination address เนี่ยตรงไหม มันขอ 87 แต่ว่าอันนี้มัน 28 มันไม่ มันก็จะส่งต่อไปเรื่อยๆ node หนึ่ง node หนึ่งก็คือ hop to hop hop to hop hop to hop แล้วก็พอมาเจอว่าเป็น 87 หรือว่า destination address เนี่ย มันก็จะหยุด Layer ที่ 3 เนี่ยหรือว่า network layer เนี่ย ก็คือจะกำหนด logical address ต้นทางปลายทางให้กับ packet แล้วก็ใส่ที่ header ของ packet เพื่อส่งข้อมูลข้ามเครือข่ายเนาะ อย่างอันนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า packet อันเมื่อกี้เรียกว่า frame เนาะ อันนี้เรียกว่า packet โอเค แล้วก็หา routing หรือว่าหาเส้นทางเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยถึงปลายทางได้อย่างรวดเร็ว อย่างอันนี้เนี่ยมันก็จะมาจากtransport layer เนาะ แล้วมันก็จะเป็น packet แบบนี้ ก็อย่าลืมแปะ header เป็น logical address เอาไว้ แล้วก็ค่อยส่งให้ data link แล้วพอมัน data link physical แล้วมันก็จะส่งกลับมาเนาะ ให้ผู้รับ มันก็จะทำเหมือนเดิมก็คือเช็ค header ว่ามันตรงกันไหมกับ logical address ที่เราแปะเอาไว้ แล้วก็ค่อยส่งให้ transport layer แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าแบบ end to end ก็คือแบบต้นทางกับปลายทาง เพราะว่าอันนี้มันบอกว่ากำหนด logical address ให้กับต้นทางกับปลายทางเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้เขาบอกว่าจากการส่งข้อมูลจาก node ที่มี network address หรือว่า logical address เนี่ยเป็น A physical address เนี่ยเป็น 10 ไปยัง node ที่มี network address P คืออันนี้ แล้วก็ physical address 95 เวลาจะส่งเนี่ย เราก็ส่งไปเป็นframe data link แบบนี้เนาะ แล้วก็อย่าลืม tail เพราะว่ามันเป็น data link มันก็จะมี tail แล้วก็มี header แล้วก็มันจะนี่บ่งบอกจากที่เราเรียนไปอันนี้ก็คืออันนี้ แล้วก็อันนี้มันจะแปะ network เข้าไปด้วยก็คือแปะ logical ต้นทางกับปลายทาง ต้นทางอันนี้เนี่ยก็คือ A ปลายทางก็คือ P มันก็แปะเข้าไปแบบนี้ แล้วมันก็ส่งต่อไปเรื่อยๆ ตามเครื่องต่างๆที่เรามีตามแต่ละ node ก็คือ A มาก่อน แล้วก็มา E แล้วมันก็ตรวจสอบว่า เออ จุดเริ่มต้นคือ 10 แล้วจุดสิ้นสุดคือ 20ไหม อันนี้ก็อย่างที่เห็นว่ามันไม่ใช่นะมันเป็น 87 มันก็ไปต่อ พออันนี้มันไปต่อแล้วมันก็ อ๋อ อันนี้มันมา F ก่อน F ก็คือ อ๋อ มันเจอ 20 แล้ว พอมา F มันเจอ 20 แล้วมันก็หยุดแล้วมันก็มาส่งใหม่เป็น Data Link อันใหม่ เป็น99 ถึง 33 อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ ถึง 33 แล้วมันก็ส่งมา แต่ว่ามันยังไม่เจอ P ใช่ไหมมันเป็น F T แล้วก็มา F มา T แล้วก็ T มา N ก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งต่อไปอีก ส่งต่อไปอีกมันก็ส่งต่อมาอันนี้ ก็คือมันแปะมาว่า 95 66 ก็คือต้นทางคือ 66 แล้วก็ปลายทางคือ 95 66 ก็คืออันนี้ แล้วก็ต้นทางก็คือ A แล้วก็ P เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าอันนี้มันไม่เปลี่ยน มันกำหนดมา แล้วเพราะว่ามันจะบอกว่าเออให้เราไปสิ้นสุดที่logical P อ่ะ แล้วมันก็เจอว่าเป็นตัวนี้ มันก็จะหยุดการทำงาน อย่างอันนี้เนี่ยมันก็จะมีเครือข่ายทั้งหมด 3 อัน ก็คือ 1 2 3 อันนี้ ต่อไป Transport Layer Transport เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดหมายเลข port address เพื่อบ่งบอก process แบ่งข้อมูลเป็น segment ก็จะเป็นของผู้ส่ง แล้วก็รวม segment เนี่ยก็จะเป็นของผู้รับ ควบคุมการติดต่อระหว่าง process ก็จะมี flow control error control ระหว่าง process เหมือนกัน อย่างอันนี้ก็คือเขาจะแบ่งเป็น segment segment เนี่ยก็คือส่วนเนาะ segment แปลว่าส่วน อันนี้เนี่ยเขาก็ from application layer เขาก็อาจจะมีมา 3 ก้อนอย่างนี้ เขาก็จะแบ่งเป็น segment แบ่งเป็น data อย่างนี้ออกมา อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็อย่างที่เราบอกไปว่าแบ่งข้อมูลเป็น segment สำหรับผู้ส่ง แล้วก็สำหรับผู้รับเนี่ยก็จะรวม segment 3 อันเนี่ยก็จะรวมเป็นอันเดียวเป็น application layer โดยที่มันก็จะมีการแปะ header เหมือนเดิม แล้วเราก็สามารถเช็ค header ได้เพื่อตรวจสอบ error control เนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกการทำงานว่า process to process reliable delivery เนาะ reliable ก็แปลว่าน่าเชื่อถือ ก็คือจะเป็นการที่ทำงานแบบน่าเชื่อถือแบบ process to process อย่างเช่นอันนี้การส่งข้อมูลจากพอร์ต J ซึ่งเป็นหมายเลข process ของผู้ส่ง ไปยังพอร์ต K ซึ่งเป็นหมายเลข process ของผู้รับ อย่างอันนี้มันเป็น application layer เนาะ มันก็จะออกมาแล้วมันก็จะแตกเป็น segment ก็คือ data 1 กับ data 2 data 1 กับ data 2เสร็จแล้วมันก็จะ network layer ก็คือแปะ logical address ว่าจะไปถึงไหน ไหนถึงไหน เสร็จแล้วมันก็จะ data link ก็คือแปะหัวกับแปะท้าย แล้วมันก็จะผ่านกระบวนการ physical layer หรือว่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็ส่งกลับมา ส่งกลับมาหาผู้รับเนี่ยมันก็ตรวจสอบเหมือนเดิมเนาะ เหมือนที่เราเรียนไปเมื่อกี้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย พอมาถึง transport layer เนี่ย มันก็จะมีการรวม segment ก็คือรวมอันนี้ data 1 กับ 2 เป็น data อันเดียว ต่อไปสุดท้าย layer application เนี่ย ก็อย่างเช่นพวกmail service file transfer and access ก็คือการย้ายข้อมูลการเข้าถึงไฟล์ การย้ายไฟล์ remote login การเข้าถึงแบบระยะไกล การเข้าสู่ระบบแบบระยะไกล World Wide Web ก็แบบว่าพวกเว็บอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือถึงจะเป็นเรียกว่า layer application แล้วก็คือพวกที่เราใช้กันประมาณนั้นแหละ มันก็จะเป็นการติดต่อกับ user โดยตรงเนาะแบบนี้ HTTP HTTP ก็อันนี้จะเป็นสรุปหน้าที่แต่ละ layer โดยรวมของแบบจำลองโมเดลอินเทอร์เน็ต TCP/IP เนาะ ก็คือแอปพลิเคชันเนี่ยก็คือ allow access network resource ก็คือการอนุญาตการเข้าถึงพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราจะเข้าไปนั่นแหละ Transport ก็คือตรวจสอบความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความผิดพลาด ก็มีการรวม segment แล้วก็แบ่ง segment เนาะผ่าน process to process แล้วก็ network เนี่ยก็คือเป็นการย้าย packet ต้นทางปลายทาง ก็คือเป็นการใส่ logical address เข้าไป Data link เนี่ยก็คือเป็นแบบ hop to hop delivery ก็คือเป็นการส่งข้อมูลที่จะต้องส่งไปเป็นแบบเป็นเฟรม แล้วก็มีหัวมีท้าย Physical เนี่ยก็คือเป็นการส่งบิตผ่านสาย แล้วก็แปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วก็พอมาถึงผู้รับเนี่ยก็แปลงกลับจากสัญญาณไฟฟ้าเป็นบิตประมาณนั้น โอเค แล้วก็ IOS model อันนี้ก็จะต่างจาก TCP/IP นิดหน่อยก็คือว่าTCP/IP เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 5 layer ใช่ไหม แต่ว่า IOS เนี่ยจะมีทั้งหมด 7 layer โดยมันจะเพิ่ม layer presentation กับ session เนี่ยมาก่อน transport โดย layer presentation เนี่ยก็คือเป็นการเอา data เนี่ยมา encryption หรือว่า decryption ก็คือเข้ารหัสถอดรหัสโดยใช้ key แล้วก็ compression ก็คือบีบอัด data เข้าไป session เนี่ยก็คือจะแบ่งsession ก็อย่างที่มันก็เป็นคำตรงตัวเลยก็คือแบ่งเป็น session แบ่งเป็นส่วนๆ แล้วก็เอามาติดต่อสื่อสารกัน โอเค ต่อไปบทที่ 3 ก็คือ signal เนาะ ก็คือเรื่องสัญญาณ สัญญาณเนี่ย ชนิดข้อมูลของสัญญาณก็จะแบ่งเป็น 2 แบบ ก็คือแบบ analog กับแบบดิจิตอล แบบ analog ข้อมูลเนี่ยก็อย่างเช่นเสียงคนก็คือคลื่นส่งไปอย่างอากาศ สัญญาณเนี่ยก็จะมี value ได้หลายค่าเนาะ เนี่ยเป็นอะไรก็ได้ ส่วนดิจิตอลเนี่ยจะเป็นข้อมูลอย่างเช่นข้อมูลที่จัดเก็บในหน่วยความทรงจำเป็นเลขฐาน 2 1010 ก็มันก็จะมี value แค่ 2 ค่าก็คือ 0 กับ 1เนี่ยอันนี้ 0 นี้ 1 รูปแบบสัญญาณเนี่ยจะมี 2 แบบก็คือแบบมีคาบกับแบบไม่มีคาบ แบบมีคาบเนี่ยก็คือสัญญาณซ้ำในคาบเวลานั้นๆ ก็อย่างเช่นสัญญาณอนาล็อกเนี่ยมันก็จะเป็นคลื่นซ้ำๆกัน แล้วก็แบบไม่มีคาบเนี่ยก็คือเป็นสัญญาณแบบ no pattern ก็คือเป็นแบบดิจิตอลอย่างอันนี้เนี่ยมันก็ไม่มี pattern ใช่ไหมมันจะยาวจะสั้นก็แล้วแต่ว่ามันจะเป็น 0 หรือ 1 สัญญาณอนาล็อกก็จะมีสิ่งที่ต้องรู้ประมาณ 3 อย่างก็คือ amplitude amplitude เนี่ยก็คือแรงดันสูงสุดของสัญญาณ อย่างเช่นอันนี้ก็คือ amplitude เท่ากับ 10 ตัวนี้ก็เป็นลบ 10 เนาะอ่ะแล้วก็จะมีหน่วยเป็นโวลต์ frequency แล้วก็ period ก็คือความถี่แล้วก็คาบ อันนี้ก็มันก็จะคล้ายๆฟิสิกส์เรื่องคลื่นเนี่ยแหละ ความถี่ก็คือจำนวนรอบของสัญญาณใน 1 วินาทีครับ ก็คือเวลา 1 รอบในสัญญาณนั้นๆ แล้วก็เฟสก็คือตำแหน่งมุมองศาของสัญญาณกับเวลา t เท่ากับ0เนาะ เนี่ย t เท่ากับ0ก็คือตรงนี้ อย่างเช่น อันนี้มันก็จะเท่ากับ 90 องศาเนาะ ก็ดูได้จากรูปนี้เลย 0 องศาก็จะเริ่มตรงนี้ 90 องศาเริ่มตรงนี้ 180 เริ่มตรงนี้ 270 เริ่มตรงนี้ 360 เริ่มตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น prefix เนาะ เผื่อเอาไปใช้คำนวณได้ ก็คืออย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามันบอกว่าเวลา 10 มิลลิวินาทีอะไรเงี้ย มันก็จะหมายความว่า 10 คูณมิลลิก็คือ 10 ยกกำลังลบ 3 วินาทีแบบนี้ แล้วก็ความถี่เนี่ยก็จะเป็น 1 ส่วนคาบ แล้วก็คาบก็จะเป็น 1 ส่วนความถี่ ก็คือจะเป็นส่วนกลับกัน แล้วก็2พายก็เท่ากับ360 เรเดียน ก็คือหมายถึงไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละ ต่อไปการเขียนกราฟ รูปแบบของกราฟนั้นมี 3 อย่างก็คือมีแบบ time domain time domain ก็คือแกน x เป็นเวลา แล้วก็แกน y เป็น amplitude frequency domain ก็คือแกน x เป็นความถี่ แล้วก็แกน y เป็น amplitude เนาะ อันนี้เนี่ยเขาจะเขียนอันนี้เนี่ยก็อย่างเช่นอันนี้เพื่อที่เราจะได้ดูให้มันง่ายขึ้นเนาะ อย่างเช่น อันนี้เนี่ยมันเป็นเรียกว่า composite signal หรือว่าเป็นการรวมสัญญาณหลาย ๆ อันมาอยู่ในกราฟเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนจาก time domain เป็น frequency domain เนี่ยมันก็จะทำให้ดูง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแค่ค่าความถี่ของแต่ละช่วงของมัน bandwidth เนี่ยเป็นช่วงความถี่ที่สามารถส่งผ่านสื่อได้ โดยสามารถหาได้จากความถี่สูงสุด ลบด้วยความถี่ต่ำสุดเนาะ สื่อต่างเนี่ย bandwidth ก็จะมีความสามารถในการส่งผ่านเนี่ยต่างกัน อย่างเช่นอันนี้เนี่ยมันก็จะมีกราฟมาให้เนาะ เป็นกราฟfrequency domain ใช่ไหม เสร็จแล้วเขาก็ให้ความถี่มา ตรงนี้เนี่ยมันก็หาค่า bandwidth เนี่ยได้จากความถี่สูงสุดลบด้วยความถี่ต่ำสุด แสดงว่า bandwidth ของสัญญาณอันนี้เนี่ยก็คือ 800 เฮิรตซ์ ถ้าเกิดว่ามันมีความถี่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะทำให้เกิดการผิดเพี้ยนได้ อย่างเช่น input เนี่ยเป็นแบบสวยงามมาเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีสื่ออะไรที่มันเป็นแบบว่าไม่เหมาะสม มี bandwidth ไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะทำให้ output ออกมาผิดเพี้ยนได้ สัญญาณดิจิตอลก็พูดไปแล้วเนาะก็มีแค่ค่า 0 กับ 1 แล้วก็มันจะมีความคล้ายคลึงกับสัญญาณไซน์แต่ว่ามันจะเปลี่ยนคำนิดหน่อยจาก อย่างเช่นความถี่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า bit rate แทน ก็คืออัตราการส่งใน 1 วินาทีมีหน่วยเป็น bit per second แล้วก็ bit interval แทนค่าเวลา เวลาที่ใช้ในการส่ง 1 บิตหน่วยเป็นวินาทีเนาะ อย่างเช่นอันนี้ก็1วินาที bit interval ก็มีทั้งหมด 8 bit interval bit rate ก็คือ 8 บิตต่อวินาที 8 bit per second นั่นเอง การส่งสัญญาณเนี่ยก็มี 2 แบบก็คือแบบอนาล็อกกับแบบดิจิตอลเนาะ แบบอนาล็อกเนี่ยเขาจะเรียกว่า band pass channel เนื่องจากว่าเขาใช้ช่วงความถี่แค่บางช่วงของ bandwidth แต่แบบดิจิตอลเนี่ยจะแบบเรียกว่า low pass channel เพราะว่าใช้ความถี่เนี่ยเต็มช่วง bandwidth เลย แล้วก็จะมีหน่วยที่ต่างกันด้วย ก็คืออย่างที่บอกอนาล็อกก็มีหน่วยเป็นความถี่ ก็มีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์อยู่แล้ว ดิจิตอลก็มีหน่วยเป็น bit per second เนาะ ก็คือ bit rate อันนี้เนี่ยแหละโอเค แล้วก็ปัจจัยที่ส่งผลกระทบกับสัญญาณก็จะมี 3 อัน อันแรกก็คือ attenuation ก็คือความแผ่วเบาของสัญญาณ เกิดจากการที่สูญเสียพลังงานการส่ง เพราะว่าความต้านสื่อต้องมีการใช้ amplify ในการขยาย amplifier เนี่ยมันก็จะทำให้ดังขึ้น แต่ว่ามันก็จะเกิด noise รบกวนมาก เพิ่มขึ้นตามไปด้วย แล้วก็ distortion ก็แปลว่าการบิดเบี้ยวเนาะ การบิดเบี้ยวของสัญญาณเกิดจากการที่อัตราการเร็วในการแพร่เนี่ยมันไม่เท่ากัน ถึงไม่พร้อมกันพอเมื่อรวมสัญญาณกลับไปเนี่ยมันก็เลยผิดเพี้ยน อย่างเช่นอันนี้องค์ประกอบของเฟสเฟสหนึ่งเนี่ยมันมีความถี่มากถี่น้อยเนี่ยต่างกัน พอมันส่งผ่านมาแล้วเนี่ยมันผิดเพี้ยนแบบนิดหน่อยอะนิดหน่อย พอมันเอามารวมกันอีกรอบมันก็ไม่เหมือนเดิม มันก็เลยจะบิดเบี้ยวไป noise ก็คือสัญญาณรบกวนเกิดจากคลื่นอื่น ๆ หรือว่าอย่างเช่นตอนที่ฟ้าผ่าทำให้มันเกิดเสียงผิดพลาดปลายทางผิดพลาดได้ ประมาณนี้ 3 บทแรก